สวัสดีครับทุกคนครับ ตอนนี้เราอยู่ในเกม Driving Empire แล้วนะครับ อย่าลืมนะครับ กดติดตามกดไลค์ Subscribe ไลค์แชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง Sanjiro ด้วยนะครับ ไปลุยเลยเอาละครับวันนี้ฮะ เราจะมารีวิวรถฮะ Lamborghini Sia Roadster กันนะครับ เป็นรถเดิมเลยนะครับ มีเอ่อ Bugatti Chiron นะฮะ แล้วก็ Lamborghini Gallardo นะฮะ เดี๋ยวเรานี้เราจะมา test กันนะฮะในเครื่องเดิม ก่อนที่เราจะไปแต่งกันมา มา test กันเลยครับผมขออนุญาตเปิดเสียงแป๊บ มาทุกคนปิดประตูก่อนไหม
ปิดพี่จนฟาดหน้า
เอา นี่เลย มาหนึ่ง one two three let's go ไปเร็วเฮ้ยนี่ไม่แต่งนะ ไม่แต่งนะทุกคนดูดิ เราก็ อืมอย่าช้าเลยอะช้าว่ะ ได้อยู่นะทุกคน
เป็นการโดกินขาด
สามร้อยหกสิบครับ เฮ้ย มันก็ไปสามร้อยเจ็ดอยู่นะ สามร้อยเจ็ดนะ แต่กระลูกกระโดข้างหน้าเราน่าจะแต่งกันป่ะ
แต่งพี่แต่งสุดละ
โอ้เขาบอกว่าเขาแต่งว่ะทุกคน
มันบินแล้วพี่แต่งจนบินแล้วเมื่อกี้
เหินแล้ว เหินแล้ว เหินแล้วไปแล้ว มาดูเซียโรเตอร์นะผม นี่คือความเร็งเดิมๆนะครับ
จริงดิแบบว่า
แต่เรายังแพ้ชิรอนอยู่ครับ เดี๋ยวเรามาดูครับถ้าเราแต่งแล้วเราจะแซงชิรอนป่ะ
พี่เรา
โอเคครับทุกคนฮะ นี่เรามาต่อกับเซียโรเตอร์ที่เราแต่งเต็มมาแล้วครับ แต่งเต็มระบบเลยครับ ทุกอย่างฮะ แล้วก็ชิรอนที่แต่งเต็ม แล้วก็กาลาโดที่แต่งเต็มนะครับ มา โอเคมี เอส วี เจ ด้วยครับผมตอนนี้ แต่งเต็มแน่นอนนะ มาหนึ่งสองสาม let's go ไปแล้วเฮ้ยใช้ได้ป่ะ แต่ว่าต้นเราไม่ค่อยดีนะ เฮ้ย
ใช่
สี่ร้อยว่ะสี่ร้อยกว่าครับ สี่ร้อยสี่ครับผม สี่ร้อยสี่สิบ
ชิรอนแดก
ชิรอนชิรอน ไม่ได้แดกเปล่า ชิรอนแดกครับผมโอ้โห เอ้ยมันมันแรงอย่างวะชิรอนอ่ะ เฮ้ยเสียโรเตอร์เพื่อนเลโบเอาหน่อยครับ กระดิ่งถูกกระดิ่งดู ไปดีเพื่อน
ลืมบอก
โอ้ทิ้งยาวเลยครับอย่างนี้ รถสามล้านนะครับ เป็นรถ limited นะครับผมสามล้านบาท เอาละครับทุกคนครับ นี่เป็นรถ limited คันที่สองครับ เป็น Lexus นะฮะ แอล เอฟ เอ ตัว limited เลยครับผม คันนี้เราแต่งมา ยังไม่ได้แต่ง ยังไม่ได้แต่งอะไรเลยฮะ ยังเป็นเดิมๆนะครับ โอเคครับทุกคนนี่ครับ ภายในรถของ Lexus แอล เอฟ เอ สวยนะ คลาสสิกอะครับ มันยังดูคลาสสิกอยู่เลย เป็นรถที่แพงมากครับ มีไม่กี่คันครับผม limited สุดๆนะฮะ โอเคครับ มาโอเคครับวันนี้เดี๋ยวเราจะมา test กับ Honda เอส สองพัน นะฮะแล้วก็เรามี Toyota แหละ Lexus เนี่ย Toyota แอล เอฟ เอ นะครับแล้วก็ Lamborghini Gallardo ครับมาเรามา test ดีกว่าหนึ่งสองสามไปเลยเพื่อนไปก่อนนะไอพวกช้าเอ้ย <laughs> เฮ้ยแซงว่ะแซง ไปแล้วนะไอพวกเด็กร้อยทั้งหลายตามพี่ไม่ทันหรอก พี่มันลอยไหวไปเองแล้วไอ้ยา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  โอ้พี่สู้ความลอยมันไม่ได้ เฮ้ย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 เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเพื่อน เดิมๆนะเว้ย
ไม่ได้นะ
ความเร็วเราอยู่ที่สามร้อยยี่สิบกว่าครับเดิมๆอัดบูทนะอัดบูทแต่ถ้าเราไม่อัดบูทมันก็ได้แค่ร้อย ร้อยยี่สิบห้าสามสองห้า เออถ้าไม่อัดบูทได้สามสองห้าแต่ถ้าอัดบูทไปตกอยู่ที่ สามเก้าครับผมสามเก้าศูนย์ โอเคครับตอนนี้เราอยู่ใน แอล เอฟ เอ ที่แต่งเต็มแล้วนะครับ ก็มีคาราโดคันเดิม เพิ่มเติมมี
แต่
อาร์ เอ็กซ์ เซเว่น วิวไซส์ครับเป็นของฮานนะฮะ มา หนึ่ง สองสามไปเลยเพื่อน นี่ครับ แอล เอฟ เอ เดิมๆครับผม ไม่ได้อัดบูทนะฮะ แต่ว่าแต่งเต็มนะครับผมไปตันที่สามร้อยหกสิบ แต่ถ้าเราอัดบูทไปอยู่ที่ สี่ร้อยห้าครับผม สี่ร้อยห้าสิบอะ อย่างแรงเลยทุกคน แรงมากแรงจัดเลยโอเคครับทุกคนนะตอนนี้เราอยู่ใน Ford ปีหนึ่งเก้าหกแปดครับ เป็น Ford จี ที เขาเขามี ประวัติอยู่ที่สนาม เลอมังครับ มา คันนี้คันเจ็ดล้านนั่นในเกมคันเจ็ดล้านนะ
เบรกเบรกเบรกไม่อยู่ พี่พี่เบรกไม่อยู่
คันนี้ในเกมเป็นคันละเจ็ดล้านนะครับเป็นรถ limited เหมือนกันนะครับเพิ่งมาใน big update ล่าสุดเลย นะครับมาเรามา test กันครับผม มาเลมโบคันเดิมฮะแล้วก็ชิรอนเหมือนเดิมนะ ชิรอนเนี่ยมันกินขาดอยู่แล้วแหละผมว่านะลองดูมา ชิรอนนี้มันประมาณห้าล้านนะห้าล้านกับเจ็ดล้านมา
เบรกไม่ได้พี่เบรกไม่ได้คันผมเบรกไม่ได้แล้ว
ไม่สามล้านไหม
เบรกแตกไงก็ไม่รู้
มามามา เบรกเตกมามามาจอดโอเคหนึ่งสองสามไปเลยเพื่อน <laughs> คุณปู่ยังไงก็คุณปู่ แม่งเอ้ยไม่วิ่งว่ะ เดิมเดิมครับเดิมเดิมดูนะ
อันนี้อันนี้ของผมก็เดิม
เดิมเดิมอยู่ที่ร้อยแปดสิบสี่ร้อยแปดห้า มาแล้วอัดบูทอ่ะยัดบูทอ่ะ อุ้ยไปเรื่อยว่ะไหลว่ะไหลว่ะ สองร้อยหกห้าสองร้อยเจ็ดสิบแล้ว สองเจ็ดศูนย์นะทุกคนไม่วิ่งแล้ว
โอ้ยรถรถปู่
รถปู่ไม่ไหวว่ะปู่แดงไม่ไหวแล้ว
น่ารักสิรถโคตรน่ารักอ่ะ
รถแรง
รถโคตร
รถมันแรงเกิน
รถโคตรน่ารัก
เจ็ดล้านนะเนี่ยเอ็ก
เออ เจ็ดล้าน
ทุย
อ่า
เจ็ดล้านอย่างช้าเลยทุกคนเป็นไม่ได้อย่าซื้อนะ
ตังค์ โอ้พี่ ตังค์หมดนี่แต่อันเก็บสะสมไว้พี่เก็บสะสม
อุ้ย อ๋อเป็นของสะสมแต่สวยมากเลยทุกคนดูเครื่องหลังดิ
พี่
นี่คือภายในนะครับ
นะขอ
โอ้ภายในเฮ้ยเพิ่งเห็นข้างหน้ามีมีล้อมียางอะไรอยู่อยู่ข้างหน้าด้วยว่ะทุกคน
หาอะไร
มีมียางสเปร์ด้วยว่ะพี่เพิ่งเปิดเลยเนี่ย เฮ้ยข้างหลังนี่เครื่องอย่างสวยเลยครับผมคันเจ็ดล้านนะ
รายละเอียดสวยดีว่ะ
เฮ้ยใช่มันเก็บรายละเอียดมาดีมากเลยโมเดลนี่คุ้มนะ
คุ้ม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 
คุ้มคุ้มเจ็ดล้านนี่คุ้มเลย
รายละเอียดใช้ได้เก็บ เก็บเยอะมาก
ดูภายในดิ
ต้องเอาลำโพงเบรกเลยไปกดเบรกที
โอ้เท่เลย โอเคครับแล้วเรากลับมาอยู่ใน Ford จี ที ที่แต่งเครื่องเต็มแล้วก็ตอนนี้อยู่ในบูธเติมด้วยนะครับ มา มาแข่งกันนะครับมีเจียสามสี่ แล้วก็กาลาโดเจ้าเดิมนะฮะ มา หนึ่งสองสามไปเลยครับผมโอ้โห นี่เดิมๆรู้สึกว่าทำความเร็วได้เร็วกว่าเดิมนะอ๋อไม่ใช่เดิมๆนี่เดี๋ยวผมกดบูธเดี๋ยวขอแป๊บนึงฮะ
แต่พี่เท่าไหร่
เดิมๆยืนพื้นอยู่ที่สองเก้าสี่ครับสองเก้าห้า สองเก้าห้า ถ้าแต่บูธไปอยู่ที่ สามหกเก้า โหไปไกลอยู่นะแรงอยู่นะ แต่ว่าเป็นบูธเติมนะประเด็นคือเป็นบูธเติมนะทุกคน อย่าลืมนะครับ
ลืมแตะสี่ร้อยแล้วพี่
พอเราไปไม่ถึงสี่ร้อยดิเพื่อน
คันไอ้คันนู้นผมว่าถ้าถ้าใส่บูทด้วยแต่ห้าร้อย
นี่ได้อยู่นะ อย่าลืมนะครับกดติดตามกดไลค์
โอ้
subscribe ไลค์แชร์ให้ช่อง Sanjiro Channel ด้วยนะ โอเคครับทุกคนครับอันนี้เราอยู่ใน Lamborghini Gallardo Super Lex นะครับผมเป็นตัว limited เหมือนกันอยู่ที่แสนห้า แล้วก็วันนี้เราจะเราจะมาแข่งกับรถโค้ดนะ
มินิ
ต้องติดตามในทวิตก่อนนะทุกคนนะ
ตัวหนึ่งเหลือกลายเป็นรถดิบไปแล้ว
อันนี้ของเราก็เดิมๆเหมือนเดิมนะฮะเดิมเดิมๆมา หนึ่งสองสามไปเลยเพื่อน ซุปเปอร์เล็กนะครับผม โอ้โหรถโค้ดพุ่ง
รถทวิตอย่างแรงอะ
โอ้โคตรแรงเลยอะ ซุปเปอร์เล็กอยู่ที่ เฮ้ย
ไปละ
เฮ้ย
ไม่
ไหลไหลไหล
เกินไปไม่เกินไป
สามร้อยยี่ครับซุปเปอร์เล็กสามร้อยยี่ซุปเปอร์เล็ก แล้วก็ boost เติมนะ boost เติมนะ
อันนี้ยังไม่ใส่ยังไม่ใส่ยังไม่ใส่
อ๋ออันนี้ไม่ได้ใส่ boost เติมนะ โอเค boost boost เดิมเดิม สามร้อยห้า สามร้อยห้าทุกคนสามร้อยห้า ลดราคาแสนห้าถือว่าคุ้มนะ ต้องซื้อก่อนนะจะหมดแล้วนะครับ อยู่ใน Big Update นะ ล่าสุดเลย
พี่จ
นะฮะ แล้วก็อยู่ใน boost เติมด้วยนะครับ มา เรามารีวิวเหมือนเดิมนะ test สั้นๆแปดร้อยเมตรมาหนึ่ง สองสามไปเลยเพื่อน ออกแบบเดิมๆก่อนนะ ดูครับซุปเปอร์เล็กเดิมๆจะวิ่งเท่าไหร่ครับ เฮ้ย สามห้าเก้าอ่ะ สามห้าเก้าทุกคน
โอ้เลย
ถ้าเราอัด boost
แปด
สี่ สี่ร้อยห้าสิบ
ได้อยู่
สี่ร้อยห้าสิบอยู่ แรงอยู่นะ แต่ว่าเป็น boost เติมไง แต่เป็น boost เติมนะครับ ถ้า boost ธรรมดาก็ก็ก็สี่ร้อยกว่าอยู่เหมือนเดิมแหละครับ
ร้อยสามอ่ะ
สี่ร้อยสามสี่ร้อยสี่
อืม แต่นี่ไปสี่ร้อยห้าเลยอะ โอเคครับผม
คันท้ายคันท้าย
คันสุดท้ายเหรอ
เบรกไม่อยู่
คันนี้พี่ต้องรีวิวใครรีวิวมันแล้วพี่ของพี่อะเสกมาเลย
อ๋อพี่เดิมๆใช่ไหมแต่พี่ไม่มีคันแต่งอะ
ใช่ผมผมแต่งหมดแล้วอะ
เออมาพี่พี่เดิมๆมา
แต่งเต็ม
ติดตามเลยนะพี่เอ้ยขอบคุณครับ
เนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวสลับคันก็ได้พี่รถรถพี่กับรถผมก็เหมือนกันนะ
โอเคเราอยู่ในซูเปอร์เล็กที่แต่งเต็ม
เออ
โอเคครับและใน Big Update นี่คือรถที่แรงที่สุดใน Big Update เลยนะทุกคน ชื่อว่ารถคนแคะราคาห้าร้อยนะฮะ ห้าร้อยในเกมเลยนะ มาวันนี้เราจะมารีวิวนะผมยังไม่ได้แต่งอะไรเลยนะครับผมเป็นรถเดิมๆดูของเพื่อนดิโอ้โหสปองรอยสปอยเลอร์อย่างเฟี้ยว
แต่งของใคร
มา หนึ่ง สอง สามไปเลยนี่อัดบุ ห้าสิบ
ลอยเลย
โคตรร้อยเลย <laughs> หกสิบว่ะ
โอเคครับครับความเร็วตันแล้วพี่จบแล้วพี่คลิปจบแล้วเลยเห็นไหม
โอเคครับวันนี้ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครั
บ๊ายบาย
บ
นี่นี่นี่ได้
อันนี้ผมไม่ได้ยืมนาฬิกาเพื่อนนะแต่ผมมันแค่ยืมรถเพื่อนนะทุกคน นี่ฮะรถเพื่อนที่แต่งเต็มแล้วนะครับผม มารถห้าร้อยนะ ดูนะครับจะทำความเร็วได้เท่าไหร่มา โอ้โหมีเด็ดโอ้ฟิวฟิวเกินแรงแรง อุ้ยเฮียกินเบรกไม่อยู่เลยฮะ <laughs>
ลงลง
คว่ำอะผม แรงเกินว่ะแรงเกิน นะฮะก่อนที่เราจะจากกันอย่าลืมนะครับกดติดตามกดไลค์ subscribe ไลค์แชร์ ช่อง SUNJIRO Channel ด้วยนะครับผมขอยกล้อลาไปก่อนนะครับวันนี้ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ